สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียงขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
วัดบางพลีใหญ่กลาง และ อบต.บางพลีใหญ่ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง พิธีทำบุญตักบาตรทางน้ำ ประจำปี 2568 ที่บริเวณสระน้ำวิหารหลวงปู่กิ่ม อรรถโกวิทวุฒิคุณ วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าคุณแจ้ พระวชิรคณาทร เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง พร้อมพระอาจารย์มหาเสน่ห์ และพระอาจารย์เดช แห่งวัดบางพลีใหญ่กลาง พายเรือรับบิณฑบาตทางน้ำ เนื่องในงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง วัดบางพลีใหญ่กลาง ประจำปี 2568 โดยมี ดร.วีสุดา รุ่งเรือง นายก อบต.บางพลีใหญ่ พ.ต.อ.กรวัฒน์ หันประดิษฐ์ อดีตรอง ผบก.ภวจว.ชลบุรี นางเจียมรุ่งเรือง ประธาน อสม.ตำบลบางพลีใหญ่ นายแพทย์เสา ปัญจพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลี นายธีรพัฒน์ ศรีนาเครือธนัท ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง ตลอดจนคณะไวยาวัจกร คณะกรรมการวัด ทีมแพทย์พยาบาล จากศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่ ข้าราชการตำรวจ สภ.บางพลี อุบาสก อุบาสิกา และคณะครู นักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุง และประชาชนชาวตำบลบางพลีใหญ่ ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ สำหรับประเพณีทำบุญตักบาตรทางน้ำ ณ วิหารหลวงปู่กิ่ม วัดบางพลีใหญ่กลาง ท่านเจ้าคุณแจ้ ได้ร่วมกับ อบต. บางพลีใหญ่ คณะพระภิกษุสงฆ์ ไวยาวัจกร และคณะกรรมการวัดบางพลีใหญ่ ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของชาวชุมชนและคนในท้องถิ่น มีความเชื่อในอดีตว่าเป็นการทำบุญขอขมาพระแม่คงคา โดยกำหนดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรช่วงเช้าของวันลอยกระทง ส่วนช่วงเย็นจะมีพิธีถวายผ้าป่าสามัคคี ร่วมสนับสนุนกระทงเพื่อการศึกษา เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย
วัดบางพลีใหญ่กลาง ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงและอุบาสกอุบาสิกา เป็นจำนวนมากนะครับ ที่มาร่วมใส่บาตรในเช้าวันพระใหญ่เพ็ญเดือน 12 นะครับ เป็นประเพณีของวัดบางพลีใหญ่กลาง ฉะนั้น ในค่ำคืนวันนี้ตั้งแต่เย็นเป็นต้นไป เราก็จะมีการลอยกระทงตามประเพณีนะครับ เราไม่มีการละเล่นอะไรนะครับ ก็มีแต่การลอยกระทง ปีนี้เป็นตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็เมื่อวานนั้นสิ่งที่มหัศจรรย์คือ ตอนที่ผู้แทนพระองค์มานะครับ ฝนฟ้าอำนวยผลให้พวกเราอากาศดีเย็นสบายนะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของชาววัดบางพลีใหญ่กลางของเราทุกท่าน โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่นั้น เป็นแม่งานใหญ่นะครับ ดูแลเป็นอย่างดี เจ้าอาวาสก็ขออนุ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ